จริงๆวันนี้มาแค่ มารายงานตัวตามนัดอัยการอะนะคะ ก็กำลังรอดูอยู่ค่ะว่าเขาจะสั่งฟ้องหรือเปล่าอะค่ะ ค่ะ
คือปัญหาที่เกิดขึ้นทุกวันเนี่ยนะคะเพราะว่า อ่านประวัติศาสตร์คนละเล่ม เด็กก็จะอ่านอีกเล่มหนึ่งไม่มีการรองรับที่ถูกต้อง อย่างพวกเราที่พวกเราพวกไดโนเสาร์นะคะ <laughs> ขอเรียกตัวเองว่าไดโนเสาร์แล้วกันไดโนเสาร์เนี่ยเขาก็จะอ่านประวัติศาสตร์ที่ฉบับที่มีการชำระนะชำระโดย อ้างอิงจากหลักฐาน
ใส่ร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ไปเรื่อย ตอนนี้ก็มีคนไปแจ้งความในคดีตามกฎหมายปอท.ก็สามารถที่จะเจออะไรฮะเจอข้อมูลว่าใครอยู่ที่ไหนอะไรยังไง ผมเรียนย้ำในเชิงงานสังเคราะห์นะครับวันนี้มีทั้งเยาวชน คนรุ่นใหม่คนรุ่นเก่าเด็กอายุต่ำกว่า18ปี นะครับนั่นหมายความว่าผู้ปกครองต้องมีความผิดตามกฎหมาย step แรกต้องแจ้งข้อกล่าวหา นะครับ ผู้กระทำความผิดก่อนตอนต่อไปก็ต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหากับผู้ปกครอง นะครับซึ่งเด็กที่อายุต่ำกว่า18ปีเนี่ยนะครับก็จะถูกส่งศาลและศาลเด็กและเยาวชนและครอบครัวซึ่งปัจจุบันเรามีศาลแบบนี้มานานแล้ว นะครับก็เป็นการกระทำความผิดส่วนศาลจะลงโทษวินิจฉัยอย่างไรเป็นเรื่องของศาล นะครับส่วนผู้ปกครองนั้น สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้คงหนีไม่พ้น เรื่องราวของขบวนการล้มเจ้านะฮะที่ปรากฏว่ามีการเคลื่อนไหว นะครับมีการดูหมิ่นเหยียดหยามสถาบันพระมหากษัตริย์เรียกร้องในระยะแรก ระยะแรกนะครับว่าที่จะเรียกร้องประชาธิปไตยต่อมาต้องการเรียกร้องทัดเทียมเสมอภาคยุติธรรมเสรีภาพวราดรภาพเป็นหลักคิดของอันโตนิโอ กัมชีและต่อมาก็เผยไตว่าใช้หลักคิดของคาร์ล มาร์กต้องการเปลี่ยนแปลงประเทศเป็นสาธารณรัฐนะครับปกครองในระบอบประธานาธิบดีนะเกิดขึ้นเราก็อยากจะให้เป็นระบอบคอมมิวนิสต์ที่มีท่านประธานในการบริหาร สิ่งที่ตามมานะครับก็เกิดตัวแปรตามมากมายและต่อมาก็มีการไปแจ้งข้อกล่าวหาแผนลับวันนี้ไปดูคลิปนี้น่าสนใจฮะผมว่าเขาทำได้ดีนะ
โอเค สวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ
วันนี้ที่เรามาพบเจ้าหน้าที่นี่เราเตรียมอะไรยังไงกันมาบ้างครับพูดคุยอะไรกันมาบ้างไหม
จริงๆวันนี้มาแค่ มารายงานตัวตามนัดอัยการนะคะ ก็กำลังรอดูอยู่ค่ะว่าเขาจะสั่งฟ้องหรือเปล่าอะค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ในส่วนของทางเราเองเนี่ยครับเรื่องของคดีอะไรต่างๆของน้องไมค์หรือว่าของกลุ่มเพื่อนเนี่ยมีคดีไหนยังไงที่เราต้องมีนัดหลังจากนี้ต่อไปบ้างไหมฮะ
ตอนนี้จริงๆต้องเรียนอย่างนี้ค่ะว่าคดีของแต่ละคนเนี่ยค่ะ ตอนนี้มีเยอะมากนะคะ ส่วนตัวหนูเองมีคนเดียวก็9คดีแล้วนะคะ ก็ เป็นช่วงที่ หลังจากเรารายงานตัวแล้วค่ะก็จะเป็นช่วงที่นัดรายงานตัวกับอัยการนะคะ ก็ช่วงนี้จะถี่มาก หลาย ๆ คดีก็มาอยู่ในช่วงเดียวกันใกล้ๆกันติดๆกันหมดนะคะ แล้วก็ ต้องเรียนอย่างนี้ค่ะว่า เริ่มมีเหตุการณ์ที่รัฐเริ่มออกหมายย้อนหลังนะคะ อย่างเช่น คดีล่าสุดที่หนูเพิ่งโดนไปก็คือหมายเรียกจากวันที่ 14 ตุลา ซึ่งเป็นการออกย้อนหลังถึง 2 เดือน อันนี้เนี่ยหนูก็ได้เห็นถึงความพยายามของรัฐอะค่ะในการอยากจะยัดข้อหาให้ประชาชน แล้วก็ตอนนี้เพื่อนหลายคนก็กำลังโดนหมายย้อนหลังเช่นเดียวกันค่ะ
14 ตุลานี่ข้อหาอะไรฮะ112ป่ะ
ไม่ค่ะ ของหนูเป็นพรบชุมนุมค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ในส่วนของแนวโน้มการชุมนุมหลังจากนี้เป็นยังไงบ้างครับเรามีการพูดคุยหรือว่าอะไรต่างๆยังไงบ้างฮะสถานการณ์ที่มันมีเรื่องของโควิดโรคอะไรต่างๆด้วย
ค่ะเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดด้วยนะคะ ตอนนี้ก็อาจจะ ไม่ค่อยสะดวกมากนักในการนัดชุมนุมสักเท่าไหร่ แต่ว่ากิจกรรมต่อไปจะเป็นอะไรอย่างไง จะต้องมีการเรียกร้องต่อแน่นอนค่ะ เราจะไม่หยุดเรียกร้องแน่นอน แต่ว่ากิจกรรมจะเป็นยังไงก็อยากให้ติดตามกันค่ะ เพราะว่า ตอนนี้หลาย ๆ คน มีกิจกรรมมี แนวทางการขับเคลื่อนของตัวเองที่อยากทำแล้วก็แปลกใหม่แล้วก็สนุกสนานแน่นอนค่ะ
ที่คุณบอกว่าคุณเป็นประชาธิปไตยเนี่ยประชาธิปไตยตรงไหน เด็กบางคนต่อต้านเลยนะก็คือไม่ฟังนอกจากไม่ฟังแล้วเนี่ยด่ากลับด้วยว่าโง่ ทำไมสำนักงานข่าวโน่นนี่นั่นเอาคนบ้าอย่างเงี้ยไปออก ชื่อจริงชื่อยาสนีค่ะนามสกุลทอง17ปีนี้ก็อายุ59ปีแล้วค่ะ เพราะว่าเป็นชื่อเดิมที่พ่อแม่ตั้งให้เพราะฉะนั้นเพื่อนที่เรียนประถมมาด้วยกันแล้วก็เรียนมัธยมมาด้วยกันก็จะรู้จักในนามสุขศรีค่ะ หลังจากที่สมัคร Facebook มาได้ระยะหนึ่งก็จะมีกลุ่มที่เขาเรียกว่าเป็นขบวนการล้มเจ้าได้เข้าไปโพสต์ข้อความที่หมิ่นประมาทสถาบันอย่างรุนแรงนะคะยังมีความรู้สึกว่า ทำไมคนเหล่านี้เนี่ยถึงกล้าศึกษาไปศึกษามาก็กลายเป็นว่าได้รับเงินจากนายทุนซึ่งต้องการที่จะล้มสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วก็เปลี่ยนแปลงระบบการปกครองมาเป็นประธานาธิบดีนะพอหลังจากที่เราเจอเพื่อนใน Facebook เยอะขึ้นเยอะขึ้นที่มีอุดมการณ์เดียวกันนะคะก็คืออยากจะปกป้องสถาบันเราก็จะเริ่มแชร์ความรู้แล้วก็ แชร์เกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์ของสถาบันเราเป็นเพียงมดงานนะคะเป็นมดเล็กๆตัวหนึ่งทำหน้าที่ราษฎรที่จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะ ที่ดิฉันเนี่ยออกมาต่อต้านกลุ่มล้มเจ้าเนี่ยเริ่มเมื่อประมาณ 5-6 ปีที่แล้วค่ะต้นตอมาจากสื่อนะคะสื่อทุกทางเสนอข่าวอยู่ด้านเดียวส่วนใหญ่จะเข้าข้างม็อบพูดอยู่เสมอว่าการชุมนุมเป็นการชุมนุมโดยสงบก็เท่าที่เห็นนะคะไม่ได้สงบ แล้วก็ได้รับเงินทุนจากต่างชาติด้วย บางคนก็ฟังค่ะบางคนก็ไม่ฟังไม่เปิดใจรับเลยอย่างลูกชายดิฉันเองเนี่ยเห็นภาพเฟกนิวมาตลอดว่า ในหลวงท่านมีรอยสักพอหลังจากที่วันที่ทำพระราชพิธี ราชาภิเษกนะคะปรากฏว่าท่านไม่มีรอยสักเลยอันนั้นแหละลูกชายถึงเข้าใจว่าสิ่งที่เขารับรู้มาตลอดเนี่ยไม่ใช่เรื่องจริง มันเป็น fake news ค่ะ ในความรู้สึกของดิฉันนะคะ เป็นการเขาเรียกว่าตามเพื่อนอันนี้คือสิ่งที่สำคัญเลยที่ทำให้เด็กส่วนใหญ่นะที่ออกไปร่วมม็อบเนี่ยมีความคิดแบบนี้ถ้าเกิดเขาไม่ออกไปปุ๊บเนี่ยถ้าเขาไม่แสดงออกแบบนี้เขาก็จะไม่มีเพื่อนแล้วก็เขาก็จะไม่เป็นที่ยอมรับกับสังคมในวัยเขา เราต้องยอมรับอีกอย่างนะว่าสถาบันครอบครัวเนี่ยเป็นสถาบันที่สำคัญที่สุดนะคะถ้าเกิดครอบครัวไหนเนี่ยเลี้ยงลูกมาดีครอบครัวนั้นก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่แต่สังคมปัจจุบันเนี่ยคนเราส่วนใหญ่ต้องทำมาหากินลูกหลานบางคนก็ติดยาบางคนก็ไปกับเพื่อนนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อนจะชักจูงอะไรจะพาไปไหนก็ไปตามเพื่อนหมดในขณะที่พอกลับมาถึงบ้านปุ๊บพ่อแม่เล่าให้ฟังว่าโอ้ในหลวงดีอย่างนั้นดีอย่างนี้นะทำไมหนูต้องออกไปม็อบก็ไม่ฟังนะเพราะอันนี้คือสังคมของเขานะคะ คือปัญหาที่เกิดขึ้นทุกวันนี่นะคะเพราะว่า อ่านประวัติศาสตร์คนละเล่มเด็กก็จะอ่านอีกเล่มหนึ่งไม่มีการรองรับที่ถูกต้องอย่างพวกเราที่พวกเราพวกไดโนเสาร์นะคะ <laughs> เขาเรียกตัวเองว่าไดโนเสาร์แล้วกันไดโนเสาร์เนี่ยเขาก็จะอ่านประวัติศาสตร์ที่ฉบับที่มีการชำระนะชำระโดย อ้างอิงจากหลักฐานหลายๆคนบอกว่าก็ใช่สิคนที่ชนะคือคนที่เขียนประวัติศาสตร์คือตัวดิฉันเองเนี่ยก็อ่านทั้งสองฝั่งนะคะแล้วก็เอามาขึ้นตาชั่งนะคะมาชั่งน้ำหนักดูว่าอันไหนมันน่าเชื่อถือมากกว่ากันในขณะที่คือเด็กสมัยใหม่เนี่ยแต่เราต้องยอมรับอย่างว่าเป็นคนที่สมาธิสั้นนะไม่ได้ว่าทุกคนนะคะเป็นบางคนซึ่ง เวลาเราสอนไปเราบอกไปเนี่ยเขาจะไม่ค่อยฟัง นะเขาจะฟังแต่เพื่อนเขาเป็นส่วนใหญ่ ต้องยอมรับอีกอย่างนะว่าเด็กรุ่นนี้เนี่ยเกิดมาสุขสบายการที่เขาจะมานั่งขวนขวาย หาความรู้ด้วยตัวของเขาเองแล้วก็มาวิเคราะห์แยกแยะว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรควรอะไรไม่ควรเนี่ยยากนะคะ แล้วยิ่งต้นทุนของบางคนเนี่ยต่ำกว่าศูนย์ด้วยนะคะบางคนพ่อแม่เลิกกันถูกทิ้งให้อยู่กับตากับยายอันนี้ยิ่งอันตรายมากเลยนะคะเพราะว่าการที่จะป้อนข้อมูลเข้าไปในสมองของเด็กที่มีลักษณะอย่างนี้เนี่ยยิ่งทำได้ง่าย ต้องถามเด็กที่ออกไปร่วมม็อบแล้วก็ออกไปบูลลี่ทุกๆคนนะว่าที่คุณบอกว่าคุณเป็นประชาธิปไตยเนี่ยประชาธิปไตยตรงไหนประชาธิปไตยที่แท้จริงคือต้องรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นด้วยแล้วก็ยอมรับเสียงส่วนใหญ่นะในสังคมว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาคิดยังไงเขามีการตัดสินใจยังไง คืออยากจะขอคุยกับสื่อโซเชียลแล้วก็สถานีสำนักข่าวคุณควรจะทำใจเป็นกลางนะคะควรจะเสนอข่าวทั้งสองฝ่ายหลังจากที่เสนอข่าวไปเสร็จเนี่ยคุณต้องให้ข้อคิดกับเด็กด้วยว่าสิ่งที่เขากำลังทำอยู่เนี่ย มันถูกต้องไหมเพราะถ้าคุณไม่พูดตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเด็กก็จะไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาทำอยู่ทุกวันเนี่ยอย่างเช่นด่าในหลวงเป้าเป้าไอ้โน่นไอ้นี่นะสิ่งที่เขาพูดไปเนี่ยคุณต้องบอกสิว่า ให้ระวังมันเป็นการละเมิดกฎหมาย ในขณะที่มาตรา 112 ก็ยังมีใช้อยู่นะคะ อันนี้ก็ต้องย้อนกลับไปที่สถาบันครอบครัวนะคะดิฉันพูดอยู่เสมอว่าสังคมดีเริ่มที่บ้านนะคะถ้าสมมุติว่าทุกครอบครัวเนี่ยดูแลเอาใจใส่ลูกหลาน ปัญหาในบ้านเมืองก็จะลดลงเยอะเลยค่ะ ที่ดิฉันทราบมาเนี่ยเพื่อนๆใน Facebook แต่ละคนก็มี background ที่ดีมากนะแต่ไม่กล้าแสดงออกบางคนก็ยังรับราชการอยู่อย่าลืมว่าคนที่รับราชการหรือว่าคนที่มีหน้ามีตาในสังคมเนี่ย เขาก็จะมีวินัยอยู่นะคะแล้วก็ยิ่งคนที่เขา มีอาชีพมีธุรกิจมากมายเนี่ยเขาก็ไม่กล้าออกมาแสดงออกเพราะว่าเขากลัวมีปัญหากับธุรกิจของเขา ถ้าทุกๆคนคิดว่ากลัวแล้วก็ไม่กล้าแสดงออกบอกได้เลยค่ะว่าประเทศเนี่ยไปไม่รอดแน่คุณสามารถแสดงออกได้ ในกรอบของกฎหมายนะคะเรื่องที่จริงคืออะไรบ้าง1 2 3อธิบายได้ค่ะคุณไม่จำเป็นจะต้องไปด่าคนอื่นที่เห็นต่าง นะคะเอาวันนี้เลยนะคะก็ไปแจ้งความดำเนินคดีมาแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เมื่อช่วงเช้าของวันนี้ก็ได้ไปที่ปอท.มานะคะดำเนินคดีหลายๆเรื่องอย่างเช่น แจ้งความหมิ่นประมาท ในหลวงนะคะรายการที่10รวมทั้งรายการที่9ด้วยช่วงนี้ก็จะ ขยันหน่อยไปหาตำรวจทั้งแจ้งมาตรา112แล้วก็แจ้งพรบคอมแล้วก็แจ้งหมิ่นประมาทตัวดิฉันเองแล้วก็กิจการด้วยนะคะ คนทั่วไปเข้าใจว่าการที่คุณสร้างอวตาร1 Account ของคุณ สามารถระบุตัวตนไม่เชื่อคุณกลับไปดูที่ URL นะคะข้างบนค่ะตรงข้างหลังจะเขียนไว้ว่า ID เท่ากับแล้วก็จะมีตัวเลขต่อท้ายอันนั้นแหละคือในภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า identity นะคะ identity ก็คือ การระบุตัวตนของคุณไม่ว่าคุณจะสมัครผ่านมือถือ IP ตัวนั้นก็จะระบุเลขที่พ่วงกับเบอร์มือถือเบอร์นั้นนะคะแล้วก็ถ้าคุณสมัคร Facebook จากคอมพิวเตอร์ก็จะระบุจากเลข IP ที่ระบุไว้ว่าคุณสมัครจากคอมพิวเตอร์เครื่องไหนเลข IP ตรงนั้นนะระบุตำแหน่งอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศนะคะไม่ว่าคุณจะลบบัญชี Facebook ไปแล้วก็ตาม ตัวเลข IP นั้นนะจะล็อกอยู่ในระบบของ Facebook แล้วถามว่าการที่จะดึงข้อมูลจาก Facebook ทำได้ยังไงอำนาจศาลค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าเราไปแจ้งความที่ปอท.ปอท.จะมีเครื่องมือที่สามารถที่จะดึงข้อมูล ของที่ระบุตัวตนของคนนั้นนะออกมาได้เลยปอท.ที่เรียกปอท.เพราะว่าเป็นชื่อย่อนะคะชื่อเต็มของปอท.ก็คือกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีค่ะ ถ้าจะไปแจ้งความเกี่ยวกับ ความผิดทั้งหลายแหละที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีแล้วก็เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์แล้วก็ทางเว็บไซต์อะไรพวกนี้ก็จะไปแจ้งที่นั่นนะเพราะเขาจะมีเครื่องไม้เครื่องมือที่สามารถดึงข้อมูล อย่างเช่นพวกอวตารอะไรเนี่ยดึงข้อมูลมาได้ค่ะ ช่วงหลังมา กฎหมายพรบคอมนะคะปรับปรุงเมื่อปี 60 เพิ่มความรุนแรงขึ้นนะคะเพราะว่าช่วงหลังๆมาเนี่ยคนไม่ค่อยเกรงกลัวกฎหมายเท่าไหร่ ก็จะมีการเพิ่มโน่นเพิ่มนี่ ว่าคนที่ทำความผิดแบบนี้แบบนี้เนี่ยจะต้องได้รับโทษยังไง แล้วก็มีอายุความมากขึ้นนะ ของมาตรา 112 สูงที่สุดจำคุกไม่เกิน 15 ปีไม่มีการรอลงอาญาค่ะ มาตรา 112 เนี่ยหนักหนักค่ะเพราะฉะนั้นอย่าทำเลยค่ะ ทางนายกนะคะที่ประกาศออกมาว่าจะใช้กฎหมายทุกมาตราเพื่อที่จะระงับเหตุให้เกิดความสงบเขาไม่ได้บอกว่าจะไล่บี้ม็อบนะคะแต่ว่าเป็นการป้องปรามเพราะว่าเริ่มมีการใช้ความรุนแรงมากขึ้นมากขึ้นคนละเมิดกฎหมายเยอะมากเยอะจนแบบว่ามากที่สุด ตั้งแต่ดิฉันเกิดมานะคะ มีทุกระดับค่ะมีทั้งผู้ใหญ่วัยรุ่นแล้วก็เด็กเด็กนี่หมายถึงเด็กชั้นประถมนะคะเท่าที่ลิสต์มาดูเนี่ยมีเป็นปึกเลยนะคะที่เตรียมไว้ ที่จะฟ้องนะคะ ถ้าจะให้ เกาให้ถูกที่คันนะคะก็ควรจะกลับ ไปมองลูกหลานของตัวเอง คนภายในครอบครัวนะคะเชื่อเถอะค่ะว่าอย่างน้อยๆเนี่ย สายเลือดของตัวเองเนี่ย พูดได้คุยได้ค่ะ ตัวดิฉันเองนะเป็นคนใจกว้างนะคะ ยอมรับฟังความคิดเห็นของทุกคนไม่ว่าคนนั้นจะเป็นผู้ใหญ่หรือว่าเด็กถามว่าเด็กพูดมาเนี่ยเราฟังไหมฟังค่ะ ฟังแล้วเราค่อยๆอธิบายให้เขาฟังว่าอันไหนผิดอันไหนถูกพอเราอธิบายให้ฟังเนี่ยเด็กบางคนต่อต้านเลยนะเท่าที่เจอเนี่ย ก็คือไม่ฟังนอกจากไม่ฟังแล้วเนี่ยด่ากลับด้วยว่าโง่ บางคนก็บอกหนักเลยนะตัวดิฉันเนี่ยเป็นตัวอันตรายต่อสังคมไทย มีความคิดที่แปลกประหลาดมากแล้วก็ทำไม สำนักงานข่าวโน่นนี่นั่นเอาคนบ้าอย่างเงี้ยไปออกการเป็นประชาธิปไตยเนี่ยคุณต้องให้สิทธิ์เขาพูดนะไม่ใช่คุณพูดได้อยู่ฝ่ายเดียวนะคะ กฎหมายก็คือกฎหมายค่ะไม่มีทางที่คุณจะเอากฎหมู่มาเหนือกฎหมายได้ ไม่งั้นประเทศก็อยู่ไม่ได้ค่ะกฎหมายของเรามีมาตรา 112 อันนี้คือประเทศของเราประเทศไทยเรามีมาตรา 112 นะคะในขณะที่ซาอุเขาก็มีกฎหมายของเขาก็คือห้ามผู้หญิงไม่ให้ขับรถยนต์จะไปห้างสรรพสินค้าต้องมีผู้ชายในครอบครัวไปด้วยฉันใดก็ฉันนั้นประเทศไทยเนี่ยมีกฎหมายอะไรคุณต้องเคารพเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณละเมิดกฎหมายนะคะยังไงคุณก็ต้องถูกดำเนินคดีค่ะคุณจะอ้างว่า ดิฉันไม่รู้กฎหมายไม่ได้ค่ะเพราะว่าเขาไม่ได้บอกว่าเขาจะไม่ดำเนินคดีกับคนที่ไม่รู้กฎหมาย การไม่รู้กฎหมายเป็นข้ออ้างในการหลีกเลี่ยงที่จะรับโทษไม่ได้ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจาก การที่ไปแจ้งความดำเนินคดีนะฮะต่อมาก็สชอ.ก็หอบหลักฐานไปแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ที่หมิ่นจาบจ้วงใส่ร้ายนะในหลวงราชินีเข้าข่ายความผิดทั้งสิ้น 17 คนต่อพลตำรวจตรีอนันต์นานาสมบัติผู้บังคับการ การปราบปรามการกระทำความผิดอาชญากรรมทางเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะผู้การบอกจะจัดหนักจัดเต็ม นะ หัว ลงมาเองแบบนี้แสดงว่ายุคนี้ก็เป็นยุคใหม่ของปอท.ตอนนี้สำหรับเรื่องของ จากคลิปที่ผ่านมาซึ่งก็คงจะเป็นตัวแบบเป็นตัวอย่างนะผมไม่อธิบายมากว่าขบวนการล้มเจ้าในช่วงระหว่างโควิด -19 กำลังแพร่ระบาดเขาก็ไม่หยุดโจมตีใส่ร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ไปเรื่อย ตอนนี้ก็มีคนไปแจ้งความในคดีตามกฎหมายปอท.ก็สามารถที่จะเจออะไรฮะเจอข้อมูลว่าใครอยู่ที่ไหนอะไรยังไง ผมเรียนย้ำในเชิงงานสังเคราะห์นะครับวันนี้มีทั้งเยาวชน คนรุ่นใหม่คนรุ่นเก่าเด็กอายุต่ำกว่า18ปี นะครับนั่นหมายความว่าผู้ปกครองต้องมีความผิดตามกฎหมายสเต็ปแรกต้องแจ้งข้อกล่าวหา นะครับ ผู้กระทำความผิดก่อนตอนนะต่อไปก็ต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหากับผู้ปกครอง นะครับซึ่งเด็กที่อายุต่ำกว่า18ปีเนี่ยนะครับก็จะถูกส่งศาลและศาลเด็กและเยาวชนและครอบครัวซึ่งปัจจุบันเรามีศาลแบบนี้มานานแล้ว นะครับก็เป็นการกระทำความผิดส่วนศาลจะลงโทษวินิจฉัยอย่างไรเป็นเรื่องของศาล นะครับส่วนผู้ปกครองนั้นก็มีความผิดทางอาญาปล่อยปละละเลยนะก็มีความผิดตามกฎหมายเช่นกันนะมีโทษจำคุกด้วยเหมือนแก๊งเด็กแว้นมอเตอร์ไซค์ตอนนี้ก็กำลังถูกไล่เก็บนะครับ สื่อนะของขบวนการล้มเจ้าก็บอกว่าเนี่ยมีการจับเด็กมีการจับเยาวชนมันก็อายุต่ำกว่า18ปีกฎหมายก็มีอยู่ก็ไม่ให้ละเว้นยกเว้นเด็กอายุไม่เกินกี่ปีรู้สึกไม่เกิน2ปีนะอันนั้นนะไม่ผิดนะครับอันนี้มัน เด็กโตเป็นวัยรุ่นแล้วนะก็ต้องมีความรับผิดตามกฎหมายมีโทษจำคุกมีโทษปรับมีโทษอาญาผู้ปกครองต้องรับผิดชอบซึ่งผมเคยบอกไว้แล้วตอนนี้ก็ เขามีการไปแจ้งความเพิ่มเติมอีก17ราย แล้วก็ทราบว่าจะมีการแจ้งความเพิ่มเติมอีกจำนวนมากนะครับผู้ที่โพสต์ข้อความโรงเรียนก็มีการเอาผิดกับคนเหล่านี้นะครับนักเรียนที่มีการพากันยุยงส่งเสริมยามวัยเด็กไม่รู้แผนลับตอนนี้ก็ทำอะไรในขณะที่ ดูเห็นได้ชัดเลยในเชิงปรากฏการณ์ในขณะที่โควิด -19 กำลังแพร่ระบาดก็ปรากฏว่าเขามีส่งคนไปแจ้งจับตำรวจก็ทำหน้าที่อย่างเต็มสูบเอาผิด นะฮะคนเหล่านี้เรียกรายงานตัวขึ้นอัยการขึ้นศาลเขาก็ไม่ยอมรับนัดไปชุมนุม ประท้วง นะครับที่หน้าโรงพักมีคนไป 10-20 คนน้อยมาก นะครับโดยรวมขณะนี้นะแผนลับก็คือว่าในขณะที่ระบาดโควิดก็มีการเร่งปฏิกิริยากระบวนการกวาดล้างให้มากขึ้นการกวาดล้างลักษณะเช่นนี้ นะครับกำลังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและผมเรียนย้ำตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับว่าชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ชนะแน่นอน นะครับตอนนี้ อะไรกำลังทำงานอยู่กรรม กำลังทำงานกรรมมันเกิดจากการกระทำใครทำกรรมใดไว้ย่อมได้รับผลกรรม ตามนั้นขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สวัสดีนะครับ ฟ้ารู้ดินรู้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงรับรู้ สิ่งที่ลูกหลานย่าโมและเราทุกคนร่วมกันทำณวันนี้ขอท่านจงประสิทธิพรให้กลายเป็นต้นกล้าแห่งความหวัง เพื่อสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นบนแผ่นดินผืนนี้ ตราบนานเท่านานด้วยเถิด ขอ ธงและเสียงหน่อยครับ ณ บัดนี้โลกทั้งโลกจะต้องรู้คนทั้งโลกจะได้ดูการกอบกู้สันติสุข ด้วยบทเพลงที่ขับขานโดยล้านลูกปลุกแผ่นดินนี้ให้ลุกออกจากทุกข์และเกลียดชัง แล้วก้าวเดินบนถนนแห่งความรักด้วยไออุ่นที่เกิดจากการอภัยและความหวัง สร้างรอยยิ้มหล่อรวมใจเป็นพลังทิ้งทุกอย่างที่พลาดพลั้งเป็นความหลังและบทเรียนพ่อแม่เอ่ยพี่น้องเอ่ยโอ้เพื่อนเอ่ยประวัติศาสตร์ที่เราเคยได้อ่านเขียนเรื่องน้ำตาการเข็นฆ่ายังวนเวียนอย่าให้มันมาเบียดเบียนล้อหลอกใจ แล้วเอาชาติศาสตร์กษัตริย์เป็นที่ตั้งรวมกายใจถากถางทางแห่งรักให้สดใส ไม่มีใครแพ้ชนะในคนไทยรู้ไว้เถิดเหนือทานใดคือการให้อภัยทาน มืออย่าตกครับมืออย่าตก แล้วก้าวเดินบนถนนแห่งความรักด้วยไออุ่นที่เกิดจากการอภัยและความหวัง สร้างรอยยิ้มหล่อรวมใจเป็นพลังทิ้งทุกอย่างที่พลาดพลั้งเป็นความหลังและบทเรียนพ่อแม่เอ่ยพี่น้องเอ่ยโอ้เพื่อนเอ่ยประวัติศาสตร์ที่เราเคยได้อ่านเขียนเลือดน้ำตาการเข็นฆ่ายังวนเวียนอย่าให้มันมาเบียดเบียนล้อหลอกใจ แล้วเอาชาติศาสตร์กษัตริย์เป็นที่ตั้งรวมกายใจถากถางทางแห่งรักให้สดใส ไม่มีใครแพ้ชนะในคนไทยรู้ไว้เถิดเหนือทานใดคือการให้อภัยทาน